สวัสดีค่ะตั้งเข้าค่ะ
พ่อเอามิโซะซุปไหม
เนี่ย ไม่เอาอันเนี้ยอากินมิโซะซุปได้
ถ้าไม่เอาก็ไม่ทำ
ไม่เอาก็ อืม
อร่อยไหม
อืมอร่อย ถ้ามีเกนถ้ามีเกนจืดนะอืมนี่ก็ก็อาหารไทยเนาะ
มะเขือ ใช่แกงจืด มะเขือเทศแต่มีผัดเผ็ดหน่อไม้นะ มะเขือเทศกระเทียมแตงหอมแดง
อื ม โอ้ยไหว
ผักบุ้ง อันนี้จากในสวนของเราทั้งหมด
อืม คือแบบเนี้ยอ้วนอีกเนาะ อืม
<laughs> โรยน้ำพริกกากหมูหน่อยพ่อ
อืม
น้ำพริกกากหมู Noa ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนนะคะรอบแรกส่งไปแล้วนะคะแล้วก็ยังจะมีค้างส่งนะคะอีกสองวันจะทำ
อืม
จะทำใหม่ๆสดๆรีบตามส่งไปให้เลยนะคะน้ำพริกกากหมู Noa ค่ะ อันนี้ทำเองนะคะ ทำเองกากหมูเราก็ทำเองนะคะเป็นหมู หนังหมูจากเบทาโกค่ะขอบคุณมากที่อุดหนุนนะคะ ก็เมื่อวานนี้ส่งไปหนึ่งรอบแล้วก็อีกสองวันจะทยอยส่งนะคะสำหรับเพื่อนที่
อืม
ยังไม่ได้ส่งนะ
เข้ากับอาหารไทยเนาะ
เข้าเข้ากับอาหารไทยดี เพราะว่า ทำสดๆใหม่ๆเลยค่ะกากหมูทำแบบว่าเราจะไม่ตกค้างไงเพราะ
อืม
เราทำถ้าของขาดเนี่ยเราก็ทำเพิ่มไปแบบนี้ค่ะ จะได้ทานแบบสดๆใหม่
เนาะ
ๆกรอบเลยอ่ะ
อืมก็บอก อืม อืม